โอ้ยแม่คาลานี่น้าหน้นจัเลยเอ้ i s actually p r e t t o o ตนะคะแม่คาขอันาลย I know this เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนพี่แจ็คได้ไหมคะว่าทำยังไงเอ้ยอ่ยาจุ่มแล้วเยวไม่กินจุ่น้ำล้าไม่กินเดี๋ยวเอาอันใหดู Some cute check it cute Some sexy s h e c it sexy To me so cute is my way Same earthquake in Thailand. Oh, can you turn all the way? Yes, you can yeah. around. Yeah. This one? Yeah. Me? <sighs> hi, hi, hi and do I have to put in water? <laughs> oh, yes. ม่ค้าแม่ค้เช็คหรือังเเ็นี่ไม่เย็นนี่ในไดยแลนด์วันคิดว่าคุณรู้ัีไม่ฉนรจักนี่เรอส์ก็นจนด้วอคุณมีในจีนด้วยโอเคมีไหมนะบอกว่าเมืองจีนบ้านนั้นก็มีแบบนี้หรอดูเรียนอะองจีนไ่ดูเรียนรอกจริงริริงจรริริงจรรงรรริิริง เช็คหรือยังคะแม่ค้าแม่ค้าเดี๋ยวน้ำแข็งละลายนะแม่ค้าแม่ค้าเช็คยางเช่นนี้เช็คแม่ค้าเช็คกัดข้าวแม่ค,มาค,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 คม้าที่คือว่ากินและอ่ะถูกเค้กแค่หน่อยเออนั่นแหละถูกต้องออปีกินไหมปีกินไหมปหหีอยากได้รถไหนจ๊ะเดียวรถไหนอะไรด้วยน่จะสวยเลยนั่งโมชานี่เส็น daughter โอ้โหเลย ten years old oh. she s also your fan club really my fan club Pipi has something for you ว้าว Pipi อะไรหรอเอออะไร thank you thank you wow อะไรอันนี้ช่วยอธิบายสิมันคืออะไรหนูทำจากอะไรตีแผ่น thank you thank you thank you อันนี้ไม่คืออะไรค่ะตีอันนี้คืออะไรอ่ะไม่คือตีแผ่น because Godsend Mm -hmm. Thank you. But we, but we are so old. We're already 31, 32. She's like 50. Did mm -hmm. <laughs> you? Yeah, yeah. yeah, say that. Yeah. You okay. Oh, yes. No. Yes, yes. no, because when I was young, I never imagined I would go over 30. Pichak, have you tried this one before? Which one? Oh, mango? No. no. It's called my young shit. ไม่ยอมชิทเออเออชิมิลิลาเกีนยวการพูดนะม่ยอมชิ yeah but I would say the taste is similar uh like similar to mango mango yeah I guess it's the same family ร่างวันี้กันได้หรือ little mango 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 what's it called again ม่ยอมชิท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  เป็นว่าเดี๋ยวปล่อยให้พี่แจ็คนะคะเขาเอนจอยกับอาหารไทยแล้วก็ผลไม้ไทยสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับไปนั่งทอกกันยาวๆตรงนู้นค่ะสักครู่เดียวคะ่ะ